สวัสดีครับวันนี้เราจะปั่นช่องแชทเหมือนเดิมนะครับได้ปั่นไหมเนี่ย
แต่ว่าเลือกได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราอ่ะจะไปเละจะไปเละ
มาช้าไปเออ
ไปจริงๆแหละ คืนนี้ก็อย่าลืมอย่าลืม
เดี๋ยว
ฝันถึงเราด้วยนะคะ <laughs> เลยเหรอ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าไม่ไม่สิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาชื่อแฟนคลับนะคะ
เอาครับหาข้อมูลพื้นฐานก่อน
จะรวบรวมชื่อแฟนคลับ มาใส่ใน
นี่
Twitter หรือว่า X นะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะคะ
เออ
เข้าใจไหม
ไม่ได้ปั่น
โอเคนะคะ บ๊ายบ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 ายแบบไปไปจริง ไปจริงสวัสดีครับมาใหม่ค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะทองขาวแมวเหมียวคนทองขาว เราเรากำลังจะไปแล้วนะชิ
อ้าว
งูบอกฮิปโปงูโป <laughs> วิวชั่นเหรอวิวัฒนาการเจอกันใหม่ค่ะเจอกัน ชื่ออะไรชื่อริวาร่าค่ะ เรียกเรียกได้ริวาร่าเรียกลิก็ได้เรียกลิก็ได้ เรียกฮิปโปก็ได้อ่ะ
เออวันนี้จะได้ปั่นปะ
เพราะเราเป็นฮิปโปอ่ะ
ฮะ
นะคะ ไปไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เจอกันนะคะ
พิมพ์ถูกปะ
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ๊ย
อ้าวปั่นไม่ทัน อู้ เอ๊ะ ไม่ได้ปั่นเลย เออไม่ได้ปั่นเลย เออช้าไปปะ นั่นไงการปั่นที่ไม่ได้ปั่นนะ โอ้ยปั่นช่องแชทแบบไม่ได้ปั่นเลย อ้าวมาช้าไปเว้ยปั่นไม่ได้ปั่น ยังไม่ได้สองนาทีเลย ไม่ทันปั่นช่องแชทไม่ทัน อ่าเดี๋ยวไปไปไปดูเอาเองก็แล้วกันว่าไปปั่นอะไรช่องแชทอุ้ย อุ้ยกดโดนอะไรโอ้ย การแจ้งเตือนอะทั้งหมดเลยอะ โอเคโอเค ไป มันไม่ทันจริงๆเนี่ย บายบาย